เดินตามลุงไม่ได้เดินข้างๆนี่แหละ ชัดว่าใจบันดาลแรง
การแก้ไขนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะ
มีอะไรถามไง ไม่มีขอบคุณ <laughs> น่ารัก
วันนี้แหละ ชัดว่าใจบันดาลแรง นานว่าแล้ว มากอดลุงป้อม
หลายปีนะคะไม่ได้รับการแก้ไขนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะลุงป้อมนะคะก็
เดินตามลุงไม่ได้เดินข้างๆนี่แหละแล้วก็เดินประกบไปเรื่อยๆอ้าวท่านไหนบอกว่าเหนื่อยแล้วปุ๊บ
ลุงป้อมขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะท่านอาจารย์หมออยู่ที่ค่ะ ตามให้หมดเลยค่ะ
ลุงป้อมมาถึงแล้วดีใจไหมครับถ้าดีใจปรบมือดังๆต้อนรับด้วยครับ
เลือกตั้งได้เป็นนายกคนที่30ของ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ เลือก พรรคพลังประชารัฐ
มีอะไรถามไง ไม่มีขอบคุณ <laughs> ขอบคุณนะจ๊ะที่เข้าใจนะ ผมทำเต็มที่แล้วล่ะ ปัญหาก็ต้องแก้ไปเรื่อยๆเลย น่ารัก